วันนี้เราเปลี่ยนโปรแกรมมาเป็นนอนในรถนะครับ นี่เห็นแม็กไลเนอร์ไหมเนี่ย เออ วันนี้ เปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนแผนนะครับนะฮะนอนในรถปกติคิดว่าจะไปนอนในเต็นท์นะครับ โอ้ รู้สึกว่าในเต็นท์นั้นนอนมา สองวันละ เออ ใช่ ตอนกลางวันก็นอนนะ ตอนกลางวันผมจะเลือกนอนในเต็นท์เพราะว่า ตรงเต็นท์นั้นนะมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ตอนกลางวันจะนอนในรถมันจะร้อนนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วในรถมันไม่ร้อนหรอก ผมมีพัดลมนะครับนี่ฮะพัดลม เปิดวู้วู้อยู่นี่ไง นี่ <laughs> พัดลมมันตัวนี้มันหลวมมากแล้วนะฮะถ้าถ้าตะแคงมาท่านี้มันจะดัง เออมันจะค่อนข้างดังนิดนึง ก็เลยต้องวางไว้ตรงๆอย่างนี้นะฮะ มอเตอร์มันจะได้ไม่ดัง <laughs> โอเคมันเก่าแล้วมันหลายปีนะครับไม่น่าเชื่อว่าซื้อมาตอนนั้นมัน โอ้ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ เจ็ด หกหรือเจ็ดปีแล้วอะพูดง่ายๆนะครับแล้วเพิ่งมาปีที่ผ่านมาเนี่ยหนักเลยนะครับผมใช้แบบ หนักมาก ปกติ หกเจ็ด ปีก็คือใช้ทุกคืนนะครับตอนที่วิ่งรถนะ ทุกคืนที่ออกรถวิ่งรถเนี่ยผมก็จะต้องนอนเปิดกระจกสองข้างแล้วก็ เอ่อเปิดกระจกสองข้างนิดๆนะนิดเดียวเองแล้วก็ นี่แหละเปิดพัดลมไว้นิดนึง วันนี้ ภารกิจวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนเช้านะครับเริ่มต้นตั้งแต่ผมตื่นตอนประมาณสักเจ็ดโมงเอ่อประมาณเจ็ดโมงนะครับแล้วก็เจ็ดโมงครึ่งนั้นไปตัวเมืองตราดไปส่งแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอนัดนะครับแล้วก็ พอ เจ็ดโมงครึ่งขับรถไปส่งแม่ไปถึงโรงพยาบาลประมาณ แปด เก้าโมง สิบโมง นะครับก็ไป เอ่อเอาเงินไปจ่ายค่าฌาปนกิจที่สหกรณ์การเกษตรตราด แล้วก็กลับบ้านนะครับมาแวะซื้อไข่ที่ท่าพริก แล้วก็ยิงยาวกลับมาบ้านนะครับแล้วก็มากินข้าวกินข้าวเสร็จก็โอ้ง่วงนะที่แรกว่าจะไปถ่ายคลิปที่คลองใหญ่ก็ เออไม่ได้ไปนอนครับมากินข้าวเสร็จแล้วก็ปวดหัวนะรู้สึกเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ปวดหัวนิดนึง กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยนอนดีกว่านอนได้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้พอช่วงเย็นมานะครับก็ได้ถาม เอฟ ซี ที่มาทำพลอยที่อู่ช่างนบ ว่ารถเสร็จแล้วหรือยัง รถเสร็จแล้วเดี๋ยวผมคงไม่ได้ไปคลองใหญ่เนาะยังไงเขาต้องวิ่งกลับไปทางจังหวัดสระบุรีอยู่แล้ว หรือว่าไปทางกทมอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็คือยังไงก็ต้องผ่านบ้านผมนะผมก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าวิ่งผ่านก็เดี๋ยวแวะนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะได้รีวิวรถแล้วก็ เราก็ได้รีวิวรถนะได้ถ่ายรถ รีวิวรถช่วงล่างแหนบนั้นหนาจัดทรงสายย่อสวยๆรีโวนะ ได้คุยกันถึงเรื่องการปรับแต่งรถนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคล่ำลากันนะครับเขาก็ไป ทำงานของเขา ส่วนตัวผมนั้นนะครับ ผมก็ไปที่แสนตุ้งหรือว่าท่าโสมแถวแสนตุ้งต่อนะครับ ก็คือไป งานขาวดำนะฮะ พอไปงานขาวดำเสร็จปุ๊บผมก็ ขับรถกลับมาบ้าน รู้สึกว่าจะกลับมาจากงานขาวดำนะประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับ มาถึงบ้านก็ประมาณสามทุ่มนิดๆนะฮะ ก็นั่งทำงาน ทำคลิปด้วยตัดต่อคลิปด้วยแล้วก็โพสต์คลิปด้วยอะไรต่างๆนานาแล้วก็ เป็นเวลาที่ ตีหนึ่งกว่าแล้วหิวเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองกว่าแล้วนะฮะก็นั่งกินข้าวนะครับ กินข้าวไปนิดนึงเออเพราะว่าถ้ากินแล้วมันจะหลับง่ายดูตาผมปืนโอ้ยจะไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคกันคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย